วันนี้เราจะมาแจ้งของร้านใหม่มาแล้ว มินิแล้วก็ไส้ มีแพ็กเกจมาเพียบเลยนะแพ็กเกจนะคะนี่แพ็กเกจและพิเศษนะคะสตรอเบอรี่ล็อตนี้นะคะเป็นล็อตที่เป็นก๊อปไอบูมาที่มาใหม่ที่เอาเอาที่แล้วมาล็อตนี้นะคะราคาเท่าเดิมนะแต่ว่าจะมีแพ็กเกจอย่างนี้ไปให้ด้วยแพ็กเกจผลไม้คือคุ้มมากล็อตนี้มามาแล้วก็จะเป็นไอติมคุมะตัวนี้มันยับจากโรงงานนิดนึงนะ เพื่อจะขายราคาเบาๆนะคะเนี่ยแพ็กเกจจับตามนี้เลย จะขายราคาที่แบบว่า ต้นทุนต่ำมากอันนี้ เอ้ยไม่ใช่ กำไรต่ำมากพูดผิดนี่นะ เธอต้องขายขาดทุนเลยแบบว่า คือแพ็กเกจมันยับจากโรงงานนะคะ แล้วก็จะเป็นมินินะคะต่อมานะคะก็จะเป็นพวกพวงกุญแจ นี่ลายแมวจี้ ลายสติทนะคะ มาริโอก็มีนะ นี่มาริโอน่ารักมาก ตัวละสิบห้าบาทนะคะมีราคาส่ง เป็นพวงกุญแจนะ เป็นยางนะคะมันจะแข็งๆนะเป็นยางนะคะไม่ใช่สกุชชี่ พวงกุญแจห้อยกระเป๋าราคาส่งนะคะสิบสองบาท โอ้โห แบบหนึ่งนะคะตอนนี้ยังไม่งดตอบไรน่ารักอะ ตอนนี้อยู่สมุทรสงครามนะคะงดตอบไร น่ารักมาก นี่ต่อมาก็จะเป็นปังปังยางของข้าก็เป็นปังเปีย อิตาเลียนเบสมานิดเดียวนะ นี่นี่นี่ปังยางมาเป็นถุงใหญ่ๆเลยแล้วก็จะมีเป็นมินิถุงใหญ่ๆเอ แล้วก็ที่ทุกคนรอคอยบางคนบอกให้เอามาขายใช่ไหมเป็นอันนี้ เป็นสบู่นมมุกนั่นเอง นี่สบู่นมมุกนะคะมาแล้วก็ละห้าสิบเก้าบาทนะคะ ตามที่เน็ตตามที่เน็ตเลยตามที่ขายเลยทั่วไปเลย อันนี้เอาเป็นแพ็คใหญ่ๆเลยนี่ต่อมาเป็น มินิก็มากระเป๋าใหญ่ๆ แล้วก็จะเป็นมินิตรงนี้อีกเนี่ย ก็เป็นเพื่อนเราติดตามกันได้เลยมินิตัวนี้ก็มีเอาเอาเอารถสั่น นี่นะ มินิมาเยอะมากๆเลยนะเราติดตามกันได้เลยนะคะตอนเย็นๆมาแน่นอนราคาถูกมินิเราลืมบอกไปนะคะมินิโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะลองซื้อเป็นโหลนะคะแต่ตกชิ้นละสิบสองบาทเท่านั้นเกิดซื้อได้สิบห้านะคะใครสนใจนะคะ เดี๋ยวลงตอนเย็นนะคะแคปรูปมาได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย คือเอาแบบมาเยอะมากเราติดตามกันได้เลย